สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้โศภิตาพามาลงทุ่งกันค่ะ วันนี้เราจะจริงๆวันนี้น่าจะได้รถเกี่ยวข้าวนะคะ แต่ก็หายากเหลือเกินค่ะ ช่วงนี้รถเกี่ยวข้าวก็งานเยอะ ตอนนี้มดอยู่ที่นานะคะ อยู่ที่ท้องนาว่าพามาชม ท้องนาของเรานะคะ มาชมข้าวค่ะ ทุ่งนาข้าว สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะคะ ขออนุญาต วางลิงก์ในกลุ่มให้เพื่อนๆพี่ๆได้มาชมนาข้าวไปพร้อมๆกันนะคะ วันนี้มดพามาลงทุ่งนาจ้า มาดู ที่นาของเรานะคะ ช่วงนี้ก็เป็นหน้าเก็บเกี่ยว สวัสดีค่ะ พ่อก็กำลัง จะทำให้รถเกี่ยวลงนะคะ ทำทางให้รถเกี่ยวลง มาดูนาข้าวของเรากันจ้า นี่นะคะ นี่ ชาวนาทำนากัน เวลาจะให้รถเกี่ยวลงเราก็จะ มาเกี่ยวข้าวออกก่อนไม่งั้นเดี๋ยวรถเขาจะเหยียบ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะคะ สวัสดีทุกท่านค่ะ มดพาลงทุ่งนะคะ ลงทุ่งเกี่ยว วันนี้มาดูนาข้าว พอแล้วมันต้องใส่จอบขุดบ่
ขุด ขุดลงมาถึงเกี่ยวจ้ะ
อ๋อ นี่ก็ น่าจะ เกี่ยว หารถเกี่ยวไม่ได้ รถเกี่ยวจะมาตอนกลางคืน ก็เลยต้องมาเตรียมทางให้รถเกี่ยวลงก่อน รถเกี่ยวเขาก็จะ ข้าวปีนี้ เดี๋ยวให้ สวัสดีค่ะ วันนี้มดพาลงทุ่งนะคะ ทุกคน มดพามาลงทุ่งมาดูนาข้าวกันจ้ะ ถึงหน้าเก็บเกี่ยวแล้ว วันนี้ก็ กลับมาบ้านค่ะ มาบ้านที่ชัยภูมินะคะ ที่เห็นอยู่สองฝั่งก็จะเป็นข้าวหอมมะลิที่พ่อทำนะคะ ในส่วนของมดเองอยู่แปลงนู้นนะคะ ตอนนี้ยังหารถเกี่ยวไม่ได้ค่ะ รถเกี่ยวข้าว รอคิวกันยาวมาก ข้าวก็เหลือง พอข้าวเริ่มเหลืองแล้วจะแห้งไวมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะคะ วันนี้มดพามาลงทุ่งจ้า มาดูนาข้าวของเรานะคะนี่ค่ะ ข้าวหอมมะลินะคะ ชาวนาทำเองนาของเราเองนะคะ เป็นนาหว่านนะคะ ที่บ้านมดจะทำนาหว่าน เมื่อก่อนนี้เขาก็จะทำนาดำนะคะ แต่ช่วงหลังๆมานะ ก็เป็นไปตามยุคตามสมัยนะคะ การทำนาทำง่ายค่ะ ใช้รถ วะใช้คนใช้เครื่องพ่นเนาะแล้วก็ใช้รถไถ เวลาเก็บเกี่ยวก็ง่ายเหมือนกัน ก็จะใช้รถเกี่ยว เกี่ยวแล้วก็นำไปตากนะคะ ว่ามาถึงบ้านตั้งแต่เมื่อวาน ตอนนี้ก็จะทำ ทางขุดคันนาเพื่อให้รถไถไอ้รถเกี่ยวข้าวลง ก็จะเปิดทาง
นั่นไปหยิบน้ำ
จ้ะ เสียงรถเกี่ยวข้าวบีบแตรอยู่ที่ไหน เดี๋ยวหนูไปหยิบน้ำให้ขวดหนึ่ง เกี่ยลงไปเลย นี่ก็จะทำทางให้รถ เกี่ยวข้าวลงนะคะ เพราะไม่งั้นเวลารถเกี่ยวข้าวเขาวิ่งมาเกี่ยวเสร็จเวลาจะข้ามคันนาอีก อันนึงเขาก็จะเหยียบลงไปเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเกี่ยวข้าวออกก่อน เกี่ยวข้าวออกตรงมุมไหนที่รถเกี่ยวข้าวจะลงนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะมดพามาชมบรรยากาศท้องทุ่งกันบ้างนะคะ วันนี้ มาลงนาจ้ามานาเนาะมาที่ จังหวัดชัยภูมิค่ะมดอยู่ชัยภูมินะคะ นอกจากปลูกต้นไม้มดก็ยังทำนา พอถึงหน้าทำนามดก็จะมาทำนาหว่าน พ่อก็จะเป็นคนดูแลไว้ให้นะคะมดทำแค่1 ไร่นะคะ ที่เหลือมดก็จะทำเป็นไร่นาสวนผสมนะคะ ที่มองเห็นเขียวๆค่ะ ก็จะมีทั้งฝรั่งมะพร้าวนะคะ ที่ปลูกไว้ ก็มีตายบ้าง <laughs> แล้วก็มีไผ่ด้วยนะคะ มีไผ่ ก็มีตายบ้างเสียหายบ้างนะคะ เนื่องจากช่วงที่ผ่านมาแล้งเนาะ ก็ นี่ค่ะบรรยากาศที่นานะคะ มีสระค่ะสระหลายลูกเลยนะคะ ที่นามดเนาะเพราะว่า ก็โครงการเกษตรค่ะมดก็ได้ขุดบ่อ แล้วก็เจาะโซลาร์เซลล์นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ เดี๋ยวมดพาไปลงทุ่งเนาะเดี๋ยวมดขออนุญาตไป เอาน้ำเย็นๆก่อน เอาน้ำเย็นๆที่เถียงนาก่อน นี่ก็เป็นที่นานะคะ ที่นา เก็บเอาน้ำเย็นๆสักขวดก่อน มาลงทุ่งด้วยกันจ้า เดี๋ยวเอาน้ำก่อนเนาะ เอาน้ำไปให้พ่อกับพ่อบ้านกัน จุ๊บ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวมาชมบรรยากาศท้องนาด้วยกัน มาพาลงทุ่งจ้ะ ท่านไหนว่างก็แวะเข้ามาเป็นกำลังใจมาพูดคุยกับมดได้นะคะ บรรยากาศที่ท้องนานะคะ ช่วงนี้ก็จะเริ่มแล้งเริ่มหนาวเนาะ อากาศก็เริ่มเย็นๆ ถ้าเป็นหน้าฝนก็จะมองไปทางไหนก็มีแต่สีเขียวค่ะ ที่นาก็ปลูกหลากหลายมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมะม่วงนะคะ ไผ่ มะขามเป็นมะขามหวาน แล้วก็มีมะขามเปรี้ยวนะคะ เดี๋ยวมดพาลงทุ่งไปดูข้าวนะคะ มดพาลงทุ่ง เมื่อกี้มดเดินไปดูไร่นาสวนผสมที่มดปลูกฝรั่งไว้นะคะ ฝรั่งของเราค่ะ ไม่ได้ดูแลโดน แมลงวันทองเจาะกิน โอ้ยเน่าเยอะมากค่ะ นี่ก็เป็นผลที่เราไม่ได้ดูแลเขานะคะ วันนี้เห็นว่ารถเกี่ยวข้าวจะมาเกี่ยวตอนกลางคืน ที่ชัยภูมิตอนนี้รถเกี่ยวข้าวหายากมากค่ะ นาแปลงนี้ทั้งหมด 15 ไร่นะคะ เราก็จะลงเป็นข้าวหอมมะลิทั้งหมดค่ะ เป็นข้าวหอมนะคะ ทักทายมดได้นะคะ พูดคุยกับมดได้จ้า ใครเข้ามาแล้ว ทักทายกับมดได้นะคะ วันนี้มดพา มาชม ท้องนา มาชมทุ่งนา ทุ่งข้าวเนาะ ข้าวสีเหลืองๆ เป็นหน้าเก็บเกี่ยวจ้า เดี๋ยวเราจะลงเดิน ไปทำทางให้กับรถเกี่ยวข้าว เดี๋ยวรถเกี่ยวข้าวไม่แน่ใจว่าเขาจะมาเกี่ยวกลางคืน จริงๆเกี่ยวกลางคืนไม่อยากจะเกี่ยวเลยนะคะ เพราะว่ามองไม่เห็น รถเกี่ยวข้าวก็อาจจะเหยียบข้าวเหยียบอะไรเสียหายได้ ข้าวงามมากค่ะ นี่ค่ะ เป็นข้าวนาปีนะคะ ข้าวนาปี ข้อดีของการทำนาเราก็มีข้าวเรากิน แล้วก็มี ขายใช้หนี้บ้างเนาะ ชาวนาก็จะเป็นหนี้ธกส.กันซะมาก ไม่ว่าจะเป็นค่าปุ๋ยค่า ทุกอย่างค่ะ พ่อกับพ่อบ้านก็ช่วยกัน เกี่ยว เพื่อเปิดทาง เกี่ยวเขาก็จะโยนลงไป ไม่ได้เกี่ยวเก็บนะคะ เกี่ยวโยนลงไปเลยค่ะ เพื่อจะให้รถเขาลง ตรงช่องนี้ เดินมาเหนื่อยอ่ะพี่น้ำอ่ะ รวงดีมากเลยข้าว ข้าวล้มเยอะค่ะ ปีนี้ข้าวงาม ท้องร้องเงี้ยๆเลย มาหนูถือไว้ให้ มีที่เก็บไหม เดี๋ยวมดพาเดิน พ่ออยู่นี่เด้อพ่อ ตอนนี้น้ำก็เริ่มจะแห้งแล้วนะคะ น้ำแห้ง บางแปลงก็ยังพอมีน้ำอยู่ของมดเองค่ะ มีน้ำ เดี๋ยวมดพาเดินชมนะคะ ชมท้องนา มีน้ำเมื่อเช้าอุ้ยรอยหนูค่ะทุกคน หนูเขาขุดเนี่ย ขุดแบบเป็นรูแบบนี้เลย รูหนู หนูนา บรรยากาศท้องนา บรรยากาศท้องทุ่งเราสดชื่นมากๆค่ะ มาเด้อจ้า มาเกี่ยวเข่านำกันเด้อจ้า มาเบิ่งข้าวหน้าเก็บเกี่ยวเนาะจ้า นี่จ้า อันนี้กะข้าวหอมมะลิของเราแปลงนี้ของมดเองจ้ะทุกคน นี่ นี่ของมดนะคะ มดมีแปลงเดียวนี่แหละ 1 ไร่กับ 2 งานค่ะ ที่มดทำนาอยู่นะคะ ช่วงเมื่อตอนข้าวเขียวมดก็ได้พาเพื่อนๆพี่ๆมาชมนะคะ ว่า กลัวไม่ได้ผลผลิต เพราะว่าช่วงนั้นข้าวไม่งาม แล้วก็จ้างเขาหว่าน รู้สึกว่าเขาหว่านบางมากอะ แต่พอข้าวออกรวงมาแล้วค่ะ ก็งาม และยังมีน้ำขังอีกนะคะ ตอนนี้ก็ยังมีน้ำขังอยู่ ถ้ารถมาเกี่ยวกลางคืน ปกติแล้วเวลาเกี่ยวข้าวถ้ามีน้ำนะคะ เขาจะมีปลาอยู่ในนาข้าว นี่ค่ะ ข้าวของมดเองนะคะ มดก็ยังว่ารู้สึกว่าเขาบางอยู่นะ แต่เขามีความสม่ำเสมอค่ะ ข้าวบางแปลงนะคะ นาใกล้ๆกันเขาก็เก็บเกี่ยวไปบ้างนะคะ อันนี้ของมดเอง ก็แปลงใหญ่ใหญ่ทุกคน มดจากสองแปลงมดใช้รถดัน ปรับพื้นนาให้เป็นแปลงเดียวสำหรับเก็บเกี่ยวจะได้ง่ายนะคะ ส่วนด้านบนค่ะ มดพามาชม มดไม่ได้อยู่ที่นานะคะ ก็จะรกๆหน่อย รกร้างมากเลย มาดูฝรั่งกันค่ะ ฝรั่งดกมากค่ะทุกคน แต่เสียหายเยอะ เพราะว่าไม่ได้ดูแลนะคะ ก็จะมีแมลงวันทองจ้ามาเจาะ จากเมื่อช่วงข้าวเขียวนะคะ ฝรั่งของมดยังดกอยู่เลย ยังสบายดี แต่ตอนนี้ฝรั่งดกเหมือนเดิม แต่ลูกเขาแบบ โอ้โห ทุกคน เขาขาดการดูแลค่ะ เขาก็จะประมาณนี้ แต่ก็ยังมีบางลูกที่สามารถกินได้นะคะ ฝรั่งเราปลอดสารค่ะ กรอบหวานนะคะ แต่บางลูกก็มีเน่าเสียเยอะค่ะ นี่ค่ะ ของมด 5 ไร่ค่ะ มดก็จะขุดสระ ตรงนี้มดขุดเป็นสระยาวๆนะคะ เพื่อ ก่อนหน้านี้มดลงปลาทับทิมแล้วก็ สระแปลงนี้นะคะสระบ่อเนี้ยมดลงปลาทับทิมแล้วก็หอยขมค่ะ ส่วนสองฝั่งขอบสระมดก็ลงเป็นฝรั่งแล้วก็มะม่วง แล้วก็ปลูกข่าปลูกตะไคร้นะคะ ในช่วงที่มาอยู่ แล้วก็ปลูกกล้วยค่ะ แต่หลังจากที่มดไม่ได้มาอยู่ค่ะ ก็พ่อจะเป็นคนดูแลให้นะคะ ก็มีตัดหญ้าให้บ้าง แต่ต้นไม้ก็ไม่ได้ดูแลอะไร ปล่อยเขาเลยตามเลยค่ะ <laughs> ก็จะรกๆหน่อยค่ะ พาเพื่อนๆพี่ๆมาชม ตอนนี้ก็เป็นหน้าเก็บเกี่ยวแล้วนะคะ ที่ไหนเกี่ยวข้าวกันบ้างแล้ว มดอยู่ชัยภูมินะคะ อยู่อำเภอคอนสวรรค์ค่ะ นี่ค่ะ นาข้าวของเราเห็นแล้วก็ชื่นใจนะคะทำแค่พอกินนะคะ ของมดที่5 ไร่มดทำแค่1 ไร่กับ2 งานก็ได้ข้าวปีหนึ่ง30 กระสอบบ้าง30 กว่ากระสอบบ้างนะคะ แต่ปีนี้ไม่รู้นะคะ ถ้ารถมาเกี่ยวแล้วมาดูกันค่ะว่ามดจะได้ข้าวมากน้อยแค่ไหนนะคะ ข้าว1 ไร่นะคะ1 ไร่ค่ะ จะได้มากน้อยแค่ไหน ก็ขึ้นอยู่ที่รวงข้าวนะคะ รวงเล็กรวงใหญ่นะคะ <laughs> สวัสดีนะคะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านค่ะ พามาชมบรรยากาศท้องทุ่งนะคะ นี่จ้ามาพามาชมบรรยากาศท้องไร่ท้องนานะคะ อยู่กับท้องไร่ท้องนาก็มีความสุขตามภาษาชาวไร่ชาวนานะคะ การทำนาค่ะ ก็ พอเราเห็นผลผลิตก็มีความสุขนะคะ บางที่บางพื้นที่ค่ะ น้ำท่วม ก็ไม่ได้ผลผลิตนะคะสำหรับการทำนาข้าว บางพื้นที่แห้งแล้งมาก ก็ไม่ได้ผลผลิตอีก เพราะฉะนั้นการทำนาค่ะ ต้องมีปัจจัยและความพร้อมหลายๆอย่างเราจะรอแค่น้ำฝนอย่างเดียวก็ไม่ได้นะคะ ตอนนี้ทำนาก็ ทำง่ายก็จริงค่ะทำนาหวานไม่ได้ทำนาแบบเหมือนสมัยก่อนนะคะ เขาก็จะมี ช่วยกันเก็บเกี่ยว ตากข้าวเอาข้าวขึ้นลาน แต่ทุกวันนี้ค่ะลานก็จะเป็นลานผ้าพลาสติกนะคะ ลานผ้าเขียวๆตากแค่3 แดด 3 แดดเต็มที่แล้วถ้าแดดจัดๆนะคะ ก็จะเก็บขึ้นยุ้งข้าวแล้วก็เก็บไว้กิน บางคนเขาเกี่ยวเสร็จแล้วเขาก็จะเอาไปขายข้าวสดเลยก็มีนะคะ ซึ่งการขายข้าวสดค่ะโรงสีต่างๆในละแวกหมู่บ้านนะคะเขาก็ตั้งราคาขึ้นมาเราจะขายไม่ขายก็แล้วแต่ แต่ยังไงชาวนาก็ ยังมี ข้อบกพร่องหลายๆอย่างหนึ่งถ้าเราเอาข้าวไปแล้วอ่ะยังไงเราก็ต้องได้ขายนะคะสำหรับข้าวเปลือกที่มดได้ยินมาตอนนี้ข้าวเปลือกที่โรงสีเขารับซื้ออยู่ถ้าเป็นข้าวเหนียวก็โลละ8.50 บาท ถ้าเป็นข้าวหอมมะลิก็โลละ11 บาทนะคะสำหรับข้าวเปลือกเห็นไหมคะที่เวลาเราไปซื้อเขามากินค่ะทุกคนแพงมากแต่เวลาเราเอาไปขาย ขายได้ถูกมากๆค่ะข้าวเปลือกโลละ11 บาทนะคะ ทำนาฝ่าจะได้แต่ละปี ชาวนาลำบากมากเลยนะคะสำหรับการทำนานะคะแต่ทำไม เขาก็น่าจะมองเห็น สนับสนุนโครงการเกษตรกันบ้างนะคะภาครัฐต่างๆสำหรับการทำ ไร่นา มี พ่อจะไปขุดตรงไหนอีก ขุดทางลงไปเรื่อยๆนี่ข้าวก็ล้มจ้ะทุกคนข้าวล้ม เขางาม น้ำยังไม่แห้งเลยเนี่ย สวัสดีค่ะมาชมบรรยากาศท้องไร่ท้องนากันนะคะ ก่อนที่จะทำนาก่อนที่จะเกี่ยวข้าวค่ะเราก็จะมาดัน เรียกว่าดันบ้านมดซิเอิ้นว่าเฮอะเข่าเด้อพี่น้องเฮอะ <laughs> ก็คือผลักข้าวเข้าไปในคันนา ออกจากคันนานะคะคันนาอยู่อย่างนี้เราก็จะดันข้าวเข้าไปตรงด้านในนะคะเพื่ออะไรเพื่อเวลารถเกี่ยวเขาเกี่ยวค่ะเขาก็จะได้ช้อน รวงข้าวไปให้เราให้หมดนะคะถ้าเกิดว่าเราไม่ผลักไม่ดันข้าวออกไปด้านข้าง เข้าไปในข้างในนะให้พ้นจากคันนานะคะเขาก็จะเกี่ยวให้เราไม่หมดเพราะเวลารถเกี่ยวเขาจะมีแบบ เหมือนมือช้อนช้อนช้อนขึ้นนะคะ เนี่ยค่ะ ได้ไวค่ะเกี่ยวแป๊บเดียวเสร็จ15 ไร่นี่ไม่เท่าไหร่นะคะเกี่ยวแป๊บเดียวก็เสร็จ แต่ปัญหาก็คือ ตามมุมอย่างนี้ค่ะเขาจะเข้าให้เราไม่ได้เราจะต้อง มาเกี่ยวแล้วก็โยนเข้าไปข้างในนะคะตามมุมคันนาเขาก็จะเกี่ยวให้เราไม่ได้นะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะคะวันนี้มดพามาลงทุ่งค่ะดูข้าวมดค่ะทุกคน ดูข้าวของมดเองล้มนอนแบบเหมือนเหนื่อยมากอุ้ยแต่ข้าวรวงใหญ่มากเลยค่ะ ข้าวงามจริงๆค่ะข้าวรวงใหญ่มากเลย นี่อันนี้ข้าวหอมมะลิข้าวมดเองนะคะ เราทำนาเองมดทำกินแค่1 ไร่กับ2 งานนะคะ นู่นของมดยาวไปถึงตรงต้นมะพร้าวเลยนะคะ แปลงเดียวนะคะแปลงเดียว1 ไร่กับ2 งาน มดได้ข้าวปีละ30 กว่ากระสอบนะคะแปลงเดียวกระสอบปุ๋ยนะคะไม่ใช่กระสอบป่าน แต่ไม่รู้ว่าปีนี้จะได้สักเท่าไหร่นะคะก็ รอรถมาเกี่ยว น้ำก็ยังมีขังอยู่นะคะสำหรับ โอ้โหน้ำไม่แห้งปีนี้น้ำดีมากค่ะน้ำยังมีอยู่เลยนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะคะ วันนี้มดพาลงทุ่งนะคะลงทุ่งดูนาข้าว เราจะมาเกี่ยวข้าวนะคะ จริงๆรถเกี่ยวข้าวเขานัดมดไว้วันนี้ค่ะว่าจะมาเกี่ยวข้าวให้วันนี้มดก็เลย รีบมาจากระยองตั้งแต่เมื่อวานนะคะ นี่ค่ะของมดมาถึงตรงนี้นะคะ ไร่หนึ่งก็เยอะพอสมควรนะคะสำหรับ แค่เราทำกินนะคะเราไม่ได้ทำขาย ทำแค่พอกินค่ะ หนึ่งไร่เดินหอบเหมือนกันนะเนี่ย สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ มาชมบรรยากาศท้องนานะคะส่วนของพ่อค่ะ ของพ่อตรงนี้แปลงใหญ่นี้ แล้วก็ขึ้นไปนู่นเลยของพ่อ10 ไร่นะคะที่จะเกี่ยวกัน รอรถเกี่ยวข้าวค่ะตอนนี้รถเกี่ยวข้าวไม่รู้อยู่ตรงไหน นัดเราไว้จริงๆเขานัดไว้วันนี้ค่ะเขาจะมาเกี่ยวให้วันที่14นะคะแต่พอมาถึงแล้ว รถเกี่ยวข้าวถ้าเขาลงตรงจุดไหนนะคะ ก็ การย้ายถ่ายรถแต่ละครั้งเขาก็จะมีค่าใช้จ่ายเพราะฉะนั้นเขาก็ลงตรงจุดไหนแล้วนะคะ เจ้านี้เขาก็จะเกี่ยวเขาก็ไปเรื่อยๆเรื่อยๆกว่าจะมาหาเราได้นะคะ เมื่อกี้พ่อไปตามรถเกี่ยวข้าว เขาบอกว่าเขาจะมาเกี่ยวให้ตอนกลางคืนนะคะทุกคนจริงๆกลางคืนก็ไม่อยากจะเกี่ยวหรอก เพราะว่า เราก็กลัวเขาเก็บรวงข้าวให้เราไม่หมดค่ะสำหรับการเก็บเกี่ยวตอนกลางคืน แต่ก็ต้องเกี่ยวค่ะเพราะว่ามดก็มาไกลเนาะมาจากระยอง งานทางโน้นก็ยุ่งนะคะ <laughs> ข้าวทางนี้ก็ทำอยากจะได้ข้าว เกี่ยวเสร็จแล้วมดก็จะต้องเอาไปตากค่ะตากประมาณ3 แดดนะคะก่อนที่จะเอาเก็บเข้าไว้ มดก็จะทำแบบนี้ทุกปีค่ะทำ ปีหนึ่งก็ข้าวได้กินปีที่แล้วมดขายนะคะขายประมาณ10 กว่ากระสอบค่ะกินไม่หมดกินไม่ทันนะคะข้าวใหม่ก็จะมาแล้ว เพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามารับชมมาเป็นกำลังใจให้คอมเมนต์มาได้นะคะ สวัสดีค่ะพี่กิ๊กสวัสดีค่ะ มดพามาอยู่กลางทุ่งนานะจ๊ะ <laughs> วันนี้มดพามาลงทุ่งค่ะ มาลงทุ่งมาชมนาข้าวว่าจะมาเกี่ยวข้าวพี่กิ๊กแต่รถเกี่ยวข้าวไม่รู้อยู่ตรงไหนตอนนี้ ตามรถเกี่ยวข้าวกันจ้าละหวันเลยจ้า หารถเกี่ยวข้าว ถูกรางวัลที่หนึ่งก็อยากจะมีสักคันนะคะรถเกี่ยวข้าว <laughs> เอามาไว้ให้เกี่ยวของตัวเองนี่แหละไม่ต้องไปรับจ้างใครเนาะ นี่ค่ะข้าวงามมากค่ะปีนี้ที่ไหนๆนะคะ ตอนแรกๆเลยช่วงต้นปีก็ทำนากันล่าช้ามากๆเลยเพราะว่ารอน้ำฝนแต่หลังจากน้ำฝนมาค่ะทางบ้านมดนะคะเมื่อก่อนนี้เขาก็จะทำนาดำกัน แต่หลังๆมา อะไรก็ เปลี่ยนไปตามกาลเวลานะคะจากทำนาดำเขาก็มาเปลี่ยนทำนาหวานนะคะ ใช้ บางที่ก็ใช้คนนี่แหละค่ะหวานแต่ปีนี้ของมดใช้เครื่องพ่นนะคะใช้เครื่องพ่นแล้วก็พ่อเป็นคนดูแลเกี่ยวกับ การปล่อยน้ำเข้าน้ำออกให้นะคะมดก็แค่แวะมาดูเป็นบางครั้งนะคะพอถึงหน้าเก็บเกี่ยวมดก็ต้องมาเก็บเกี่ยว ก็สงสารพ่อค่ะเขาเหนื่อย <laughs> พ่อก็อายุมากแล้วนะคะแต่ก็ยัง เป็นทุกอย่างให้กับลูกๆอยู่นะคะ อนาคตข้างหน้ามดก็อยากกลับมาอยู่บ้านแล้วนะคะบ้านปลายชีวิตอยากกลับมาใช้ชีวิตอยู่ท้องไร่ท้องนา อยากมาทำสวนอยู่นี่แล้วนะคะ วันนี้มดก็พามาชมทุ่งนานะคะถ้ามีโอกาสจะพามาชมมาดูรถเกี่ยวข้าว รถเกี่ยวข้าวก็คงจะเกี่ยวเหมือนกันทั่วๆไปแหละใช่ไหมคะนี่ค่ะนาข้าวของมดยังมีน้ำอยู่เลยนะคะยังมีน้ำให้เห็นอยู่เลยค่ะ ถ้าปกติเกี่ยวข้าวกลางวันนะคะถ้าเกิดว่ามีน้ำแบบนี้ค่ะเกี่ยวข้าวไปแล้วก็ไล่จับปลาไปสนุกสนานมากเลยนะคะ การเกี่ยวข้าวที่มีน้ำแต่ก็ลำบากเหมือนกัน สวัสดีทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณที่แวะมาเป็นกำลังใจให้นะคะ ในส่วนของสวนของมดที่อยู่ด้านบนค่ะช่วงนี้ก็ ผลผลิตอะไรก็จะไม่ค่อยจะเห็นแล้วนะคะเพราะว่า มันช่วงนี้ไม่ได้ดูแลเลยค่ะไม่ได้ กลับมาดูบ้านไม่ได้มาดูสวนเลยต้นไม้ก็โทรมนะคะมะพร้าวก็พอออกลูกได้ให้กินได้บ้างแต่ฝรั่งอ่ะเสียเยอะมากโดน แมลงวันทอง วางไข่ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะวันนี้มดยังอยู่กลางทุ่งนาเนาะเผื่อท่านไหนอยากจะได้ไม้อยากจะชมไม้ ก็รอมดก่อนนะคะวันนี้มดพามาชม ทุ่งชมสวนชมบรรยากาศท้องไร่ท้องนาชมทุ่งนาสีเหลืองนะคะ ทุ่งรวงทองจริงๆเลยทุ่งรวงทองนะคะ วันนี้คลิปนี้มดไปก่อนนะคะไว้ พบกันใหม่มดมีโอกาสพาเพื่อนๆพี่ไปเที่ยวตรงไหนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับโศภิตาไม้มงคลด้วยนะคะวันนี้มดไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้คลิปนี้บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ